สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างเสื้อ ปกย้วยตามหน้าปกเลยนะคะ ข้างหนึงเป็นคอแหลมเขาจะเป็นคอแหลมหรือปกแฟชั่นนะเนาะ เป็นเสื้อป้ายตัวสั้นค่ะ ตัวนี้จะพาทำแต่ปกนะคะ แล้วก็ตัวเสื้อส่วนแขนนะคะ ไม่ได้ทำให้ดูนะ เพื่อนๆก็สร้างแขนปกติทั่วไปนะคะที่ EP 57 นะคะ แขนพื้นฐานนะคะ ในส่วนตัวนี้เสื้อสร้างเสื้อเข้ารูปพอดีตัวขึ้นมาก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆไปดูที่ EP 192 นะคะ เสื้อเข้ารูปพอดีตัวนะคะ ทำเกล็ดส่งออกมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็ลอกออกมาแล้วเรียบร้อยนะ นี่ค่ะ ตรงส่วนนี้ ในส่วนของเสื้อชิ้นหน้าจะเป็นเสื้อป้าย ก็เผื่อพับกระดาษเอาไว้นะ อันนี้เผื่อยื่นเพื่อเราจะป้ายตัวเสื้อเนาะ อันดับแรกเราจะปิดเกล็ดก่อนเลยนะคะ ปิดเกล็ดตรงไหล่ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ เป็นเสื้อเข้ารูปเนาะ ปิดเกล็ดรักแร้ ความยาวเสื้อเรากำหนดขึ้นมาเลยนะคะ ตัวเสื้อตัวนี้ก็จะทำยาวประมาณเส้นสะโพกบนคือจุดนี้ เส้นนี้เป็นเส้นสะโพกบนเส้นเอวเส้นสะโพกบนนะ